สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพอกันอีกแล้วค่ะ ก็ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์กับเพจหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน ส้มตีนงัวเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
ของฝากจากบ่าวแดง
อ่า ของฝากจากน้องบ่าวแดงนะคะ พี่น้องค่ะอู้
บนบ่ท่านเลยติดฉลากอยู่เอามาก่อน <laughs> อยากกินพี่น้อง
แมน เออ
อืมกระเด็นครับเธอ
เอาลงไปเลยนะคะอู้
โอ้ย
ต้นหมดง่ายเลย
ป๊าดพี่น้อง
เป็นจะแซ่บแท้ว่าได้กินโดนเลยจ้ะพี่น้องจ๋า
เป็นแต่มุมหลุดมุมหลุดแท้
เทลงไปเลยนะคะ
โอ้โหพี่น้องบาดโถ
เพราะว่าร้ายด้วยป๊า
โอ้น้ำลายแตกว่ากินโดน
นะ เดี๋ยว ขอ
ชิ้นใหญ่เนาะ
ค่ะ
<coughs> น้ำลายแตก <coughs>
มาค่ะพี่น้องจ้าขาดไม่ได้เด้อค่ะพี่น้องบักพริก
ของแสบของนัวน้ำกันครับพี่น้อง
บักพริกบักพราย
พี่บอกยังก็
บักพริกบักพาย
เป็นยังคือบอกพาย
อยากละคุณเอาว่าว่า
<laughs> พี่บอกพาย
มาจ้ะพี่น้องจ้าพริกมาเป็นสวนที่เก่าจ้าสวัสดีครับวันนี้มาพบกับน้องวายุครับ <laughs> มาค่ะพี่น้องค่ะอยากมาถ่ายคลิปนำค่ะแล่นตัวดงตัวดงมา
แสบน้ำกันครับพี่น้อง
กินไหมอ่ะนี่อ่ะจ้ำ
อันนี้เอาทอดไข่เพื่อนเนี่ยทอดไข่เพื่อนเนี่ยไว้
ไม่เขาไม่กิน
โอเค
อืมอ่ะจ้ำเลย
จะคิดคิดคือจังผู้ใหญ่พี่น้อง
จำได้
อันนี้ของฝากจากน้องบ่าวแดงเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณน้องบ่าวแดงหลายๆเด้อครับป้าดพี่น้อง
อืม
<laughs> เอาพริกใส่ก่อน
อืมแบบ
อืมอืม
หืมเอามา
แกงกับส้มผักพี่น้องอืมอึครับ
หืม
เสร็จ
หืมพริกเจือดจานแห้งปั้นเอาเด้อยุยุจำนี่
บ่เป็นพริกเขาเด้
อืมอ่ะอืมกินน้ำกินน้ำมาเถอะ
ถนัดไหมวะ
อะไร
ถนัดไหม
อาจู
โอเค
หืมเอ็มบอกไง
เอ็นไงพริกจวดจัดดี อืม กระเทียมครับ อืม
อือหือ หือ อืม
อ่ะอ่ะ ไอ ฮ่า
ตอนไง
อืม
<laughs>
แซ่บคือเก่าเนาะอ้วน
อืม
เนื้อสวมผัก อืม
อืม
รสยังล่ะ
อืม กิน
หืม
กิน กิน
จำจำ
กิน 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 ฮะ
บอกท่านผู้ชม
ฮะ
บอกท่านผู้ชมวายุกินอะไร
ที่ห้า
กินผัก เหรอ กินผักแล้วลูก
ไปหาหนมบ่าวแดงมาเนี่ยของตอนเพิ่นครับ เนื้อเสือของไห้เนาะ
อืม อืมมากรุบกรุบ
กา ตา เสีย ฮือ อืม
ชีวิตกับสีประมาณนี้ค่ะพี่น้องมีลูกหน่อย
เอา
อืม ไข่เจียวมันอ่ะ เอาไหม เอาไหมครับ โอ้ยแซ่บนี่หยังเดี๋ยวนี้หำ
หมา
แซ่บหลายอืม
แกงกับหลัก
ไป
อืม
อ่ะแซ่บหลาย แซ่บหลาย
แกงกับหลักหอมชูครับพี่น้อง
กินเองปะ ยกเข่า
รักเรา
ยกเข่า <laughs> ยกเข่ากินเอง
อืม
เรา จะกิน
อืมยกเข่าแล้วก็จิ้ม
ไง วัว
แมนจิ้มกินเองเด้อ นี่อ่ะเดี๋ยวให้จิ้มอ่ะ
ไง
อันนี้เอาไปจิ้มเด้อ อืมจิ้ม จิ้มได้ <laughs> ไม่เอาทำไมล่ะ ฮะ
ให้เอา
ทำไมไม่เอา
ให้เอา
เป็นอย่างไรคือบอกเอา
ให้เอาไม่เอา
หืมทำไมไม่เอาไม่เอา
ให้เอาไม่เอา ให้เอาไม่เอา
ทำไมถึงไม่เอาไม่เอา
ให้เอาไม่เอา
เว้าชัดเริ่มชัดแล้วพี่น้อง
ไม่เอาไม่เอา
อืม
ให้ไม่เอา
กินพริกมั้ย
ให้เอา
<laughs> กินพริกไหม หืม กินหรือเปล่าบอกพริก หืม บอกเลยข้าวแซ่บๆเพื่อให้สนใจด้วยพี่น้องเด้อ
อืม
กด สั่งที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวปักลิงก์ไว้ให้ เนาะป๊าป๊าเนาะ ข้าตั้งแต่อยากลูก ลืมเลยเพราะว่าพี่น้องทำมาหลายหลายจ้ะพี่น้องจ๋า
แม่นครับ เลยเอามาตอบลูกค้า เนาะ
อืม
มากินให้ลูกค้ามาตอบลูกค้าอีกทีนึงครับ
อืมอืม ไม่ถึงยังครับ
ก็เลยเอามากินให้ลูกค้าโอ้ยเอามาก็เลยเอามากินให้พี่น้องเบิ่งมาตอบพี่น้องนี่แหละครับ นี่ละน้องๆบ่าวแดงเนี่ย
ชิ้นก็จะแบบนี้เลยนะคะ ในคลิปเลยนะไม่ได้แบบคัดอะไรนะก็แบบแบบนี้เลยนะทุกคน
อืม
อืม ตีนงัว อืม เนาะ กรุบ
ส้มตีนงัวครับ อืม กระเทียม เป็นหัวเลย
รสชาติเป็นยังไงอ่ะ สมสม นัวนัว
บ่สมพักหรอกอร่อยแล้ว
อืม ก็สมพักค่ะ
ตอนใหญ่เลยครับ
ไง อืม
อืม
ครับลูก
น้ำส้ม ส้มตีนงัวเขาก็เลยสดได้
อ่า
น้ำมันก็สดได้ค่ะ
อ๋อ
อืม อืมแม่กินเลยอร่อย
เอ
อืม อะไรมีหมูกรอบ
แม่
อืม
ส้มตีนงัวเนี่ย สิมีตอนเอ็นมานำเด้อพี่น้อง ตอนเอ็นมานำครับบ่แม่นหนังอย่างเดียว
ที่งัวมันก็มีเอ็น
ใช่ บางบางเจ้าจะมีแต่หนัง
อ๋อ
อืม
เบียร์ว่ามันอร่อยนะคะตรงเอ็นอ่ะนี่มันจะกรุบกรุบ อืม อร่อยดี ครับ มันก็สมผักเข้ากันเป็นยัง
เข้ากันพี่น้อง อืม บดพริก ส้มผัก เข้ากันขึ้นยังครับ
หืมไม่เอาลูก หืม
แม่
ไม่เอา ปาดเขา
อืม
บกว่าสั่น แซ่บ
อืม พริกใส่ แซ่บ
อืม สดกระแสบค่ะพี่น้องคะ
เจ็บนี้ อือ
เข้ากันพี่น้อง
เจ็บ
อืม
นี้
ปลาตองกับปูเขากิน
เจ็บนี้ไหม
มันตอนใหญ่เนาะมันแสบ
อ่า
พี่น้องจ๋าสดไปเลย
อ่า
เต็มปากเต็มคำ
สดใส่น้ำไปยังแสบบางคนก็มากินกับสมผักเสียน ขิงนี่แหละค่ะ
อืม
อืม โห
อืม มาพ่อ พ่อ อืม อยากทำไหมขอไม่ใส่ฟ้าป่ะ
ไปหาสายฟ้าไป
ป่ะ
อยู่กับแม่เหรอ หืม
ง่วงป่ะ ง่วงวะเนี่ย
กินเขาแล้วค่ะเพิ่นกินเขาแล้วค่ะพี่น้องฮะป้อนเขาแล้ว แต่ถ้าเป็นพวกแกงหน่อไม้นี่รันไซน่ะ
<laughs>
ไม่บอก หมัก
รู้สึกยัง
อืม ป้านน้ำให้หน่อยค่ะ กลับขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ลูกมารบกวนเนาะ
มีลูกหน่อยนะจ๊ะพี่น้องจ้า เขาผู้วังคนเพิ่นกอบบ้าน
บ่มักผู้ลางคนก็มักก็กราบขอโทษขออภัยเด้อเนาะ
มากเนาะ ให้แม่กินก่อน ให้แม่กินก่อน ติ๊บพอติ๊บแม่
ผู้เราก็บ่ค่อยสบายเนาะ
วายุใครเหล่ายกมือขึ้น เหรอใช่เหรอใครขี้เหร่ยกมือขึ้น เอ้าขี้เหร่ วายุขี้เหร่ <laughs>
อ่า อ่ะ อ่า
หืม
อ่า
ก็เขา ลมหนาวแล้วเนาะป้าป้าเนาะ ลมหนาวมาพร้อมแดด
อืม
แดดอันแผดเผา
ฝนนะเนี่ย
เอาเหรอ
อืม
ฝนก็ยังบ่เซาตกค่ะพี่น้องค่ะฝนตกคุมื้อเลยช่วงสองสามมื้อแหละติดติดกันเนาะ วันเนาะว่าสิออกไปขายของก็ฝนตก เขาอิ่มแล้ว
เพิ่นว่าจะฝากไปเพิ่นว่า
เยีย
จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะมีลูกน้อยก็ต้องฟ้าวกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อืมไม่เอา ไว้ดูกินข้าวกับอะไรไข่เจียว
เจียบ
ใช่ไข่เจียวครับ
เจียบครับ
อร่อยมาก ใครทำให้ใครทำให้กิน ใครป้อนหนู หึ ป๊าป๊า ใช่ไหม ค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ขอบบุญขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะผู้ใดสนใจส้มตีนวัวบ่าวแดงเนาะค่ะกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะหรือว่าสั่งที่เพจบ่าวแดงแซ่บนัวนะคะทุกคนค่ะสำหรับมื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยน้องว่าอยู่กับขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ จุ๊บ
จุ๊บ